ลูกน่ารักมาก
นะครับ วันนี้เราอยู่ในสวนของอาเจกนะครับ
อ้าวมันไม่ถ่าย
เราจะ
ไลฟ์สดเหรอ
มาทำอะไรเนี่ย
นะ
ปอกมะพร้าว <laughs> เดี๋ยวสลับไปนี่ครับ อันนี้หน้าตาเจ้าของสวนนะครับ ยังคงหล่อเหลา
มีวิธี ใหม่มา ทำวิธีใหม่ไม่ได้เอาหลอดนะ
นี่เราทำยังไง
หลอดนะ
เจาะเหรอ
เออ
โอ้ นะครับ แล้วก็ขัน
นี่น้ำแล้ว
โอ้ แล้วกินเลยอย่างงี้เหรอ
<laughs> ได้ลืมมาหลอดมาหลอดมีเล็กๆอ่ะ
ครับเราก็
ใต้ผ้า นี่ผ้า
มองไม่เห็นหลอด โอ้ย เดี๋ยวกินเลยนะ
หอมใบเตยไหม
หวานหวาน
หอมมีใบเตยไหม มีกินใบเตย
มันพันธุ์อะไรนะ
พันหอมใบเตย
หอมใบเตย ครับ ได้กลิ่นใบเตย จางๆ
มันเย็น
<laughs> เขาบอกว่าต้องก่อนเที่ยง มันจะหวานกว่านี้ หอมกว่านี้เนาะ อันนี้มันจะ
จะให้ป้า
กี่โมงเนี่ย 4 โมง ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แต่โคตรเท่อะ
เท่ฮะ ลูกมันเล็ก
โอเค โอเค
เดี๋ยวให้แม่กับป้า
มาตัดเพิ่มนะครับ เอาไปให้แม่กับป้าชิมดู
<laughs> เดี๋ยวเนื้อถ้าเนื้อมันนะ แบบหัวขาวๆนะเนื้อมันจะบางนิดนึง ถ้าจะให้น้ำหวานวันนี้ต้องแก่วันนี้อีกหน่อย
แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ
เจ้าของสวน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเจ้าของสวน
เจ้าของสวนครับเจ้าของสวน
มาที่สวนกินฟรี
โอเค มาสวนกินฟรีนะครับ ไร่เก่า บ้านสารไล จังหวัดประจวบ
ถ้าไปส่งลูก10 บาท
<laughs> โอเค โอเคงั้นคลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ
โอ้ไลฟ์สดด้วย